สวัสดีครับพวกผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว isuzu d-max นี่เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูแล้วคันเป็นปีนี้เป็นปีตัวปี 2007 2008 นะนี่นะครับ นี่สวยๆเลย อันนี้คันนี้ถือว่าสวยนะครับใช้ได้เลย ได้เป็นแม็กขอบ16นะเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้รถขับดีนะเครื่องดีด้วย นี่นะครับ สีสันถือว่าตีไปสัก 90% นะครับ สวยๆนะบางๆเลย ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะเพื่อนๆ ก็จะมีนิดหน่อยริ้วรอยด้านหน้าเนี่ย กระจังนะ อ้าวคันนี้ผมจะขายในราคา 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาทนะภาษี68ไม่ขาดนะครับ คัสซีสวยไม่มีผุไม่ดามนะครับ ให้ดูภายในสวยนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกรอบเป็นกระจกไฟฟ้า นี่เบาะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัว ช่องแอร์กลมนะฮะปี 2007 2008 ตัดเครื่องให้ดู นี่กันเรียบนิ่งกิ๊บนะครับไมล์ 330,000 แต่วันที่ผมรีวิวนะครับแอร์เย็นนะครับ ภาษีพฤศจิกา68นะครับ นี่นะครับซอกด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับก็ถือกลมเนาะใช้ได้ คานหน้าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะฝาโปรงได้แก่ทำสีแล้วนะครับ ไม่มีไอครับเครื่องยนต์โอเคนะครับแอร์เย็นภาษีไม่ขาด ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆในราคานี้เนาะ 139,000 บาทเครื่องดีมากความร้อนปกติทุกอย่างนะครับ รถได้ปี 2007 นะฮะแล้วแปลงหน้ามันแพลตินัมนะครับใส่กระจังหน้าแพลตินัม นี่ เขาใส่กระจังหน้าแพลตินัมมาแต่มันทำสวยนะมันสวยแล้วแหละมันสวยแล้วแหละนี่นะครับ2007 Pro Series พูดง่ายๆนะนี่ Pro Series นี่นะแต่ใส่กระจังหน้าแพลตินัมโอเค นี่เนาะ ไม่คว่ำนะเพื่อนๆไม่คว่ำไม่คว่ำ ได้ดับเครื่องกัน นะครับผม นี่เลยนะครับ 139,000 บาทเท่านั้นครับจัดไฟแนนซ์ มีดาวถ้าดาวสัก ดาว 39,000ครับจัดได้ถึง100,000 บาท งวด 2,800 ประมาณนี้นะครับ เนี่ยสวยๆเลย อ๋อนี่นะครับ 139,000 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจโทรสอบถามได้นะที่เบอร์ 087 581 0863 นะผมเป้นะครับบ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ นี่นะครับเพื่อนๆสวยๆเลยก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ นี่นะ